วันนี้บันดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเช้าวันใหม่นะคะทุกคน วันนี้มารับน้องกะถินค่ะ ย้ายบ้านค่ะ ย้ายบ้านจ้าย้ายบ้านไปกินหญ้าไม่จ้าพี่น้อง ไปล่ะไปย้ายบ้านไปกินหญ้าน้ำเพลินลูกบ่ได้เอาไปขาไปแกล้งดอก ไปกินหญ้าลูกไปไป
ขึ้นรถขึ้นรถ
สุกสุกตีนรถลูกบ่เป็นหยังควายนะ
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไป
ไป ไป พี่น้องเอ้ยอยากหยากเนี่ยอยู่ได้ป่ะนะอ่ะคืนลูก ไปกินหญ้าน้ำเพลินลูก
ไปไปไป
ขึ้นขึ้นไปดึงเสื้อข้อทางหนาผู้ดึงบลาเจ้าผู้แข็ง
ไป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 
มาดึงซอยเล่าแน่ป้าเสียนมาดึงเสือกน้ำนี่ซอยเล่าแน่นี่นี่แมนมันดึงดึงต่อเล่าเลย
มาไปกินยา
อืม <laughs> ไปกินยาลูกหันเดหันเดดึงไปเลย ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป เออ ผูกเลยเด้อ เออ ผูกจนจำเลย
จับเลยจับเลย
เกี่ยวเกี่ยวเข้าไป
ลงดึงลง